ความปรารถนาของสุเมธดาบสในอดีตกาลอันไกลโพ้น ระหว่างหนึ่งในสี่ยุคอันไม่มีที่สิ้นสุด ในยุคที่โลกหมุนรอบจำนวนสัพพันวันมีเมืองหนึ่งชื่อว่าอมรนาการะ และในเมืองนั้นมีผู้คนอาศัยอยู่
พราหมณ์ผู้มีความรู้ชื่อสุเมธ เขาชำนาญในพระเวททั้งสาม ได้แก่ฤกเวท ยชุเวท และสามเวท
เขาได้รับทรัพย์และมรดกมากมายมหาศาล แต่เขาไม่รับไว้และมอบให้คนอื่นๆ เขาบริจาคเงินจำนวนมากและทานให้แก่คนยากจนแล้ว
เทือกเขา
ที่นั่นเขาฝึกทำสมาธิเดินจงกรมและนั่งสมาธิ จนในวันที่ 7 วัน เขาบรรลุอภิมีอำนาจอย่างรู้ใจคน สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ และวันหนึ่งขณะที่
ในอากาศ
เขาเห็นคนกำลังสร้างถนน พวกเขาบอกเขาว่า พระพุทธเจ้าทีปังกรผู้รู้แจ้งในโลกได้ปรากฏขึ้นแล้วในโลกมนุษย์ในดังนั้นสุเมธดาบสจึงขอเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างถนนและที่นั่นเอง แต่เขาไม่รู้ว่าตัวและเมื่อพระพุทธเจ้าทีปังกรมาถึง พร้อมกับพระอรหันต์สีสุวรรณรูปสุเมธดาบสสังเกตเห็นพระพุทธเจ้าจะต้องเหยียบย่ำโคลนในส่วนของถนนที่ไม่เสร็จ สุเมธดาบสจึงปูผ้าตรงจุดที่เป็นโคลนจากนั้นนอนคว่ำหน้าบนผ้าที่ปู และเชิญให้ ขณะที่นอนคว่ำตัวเพื่อให้ขบวนพระพุทธเจ้าเหยียบผ่านสุเมธดาบสคิดว่าสามารถเผากิเลส
นิพพาน แต่สิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์แก่ใจฉันเพียงแต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น ฉันจะมุ่งมั่นสู่พระพุทธเจ้าอันสูงสุด และปลดปล่อยทั้งมนุษย์และเทพเจ้าให้หลุดพ้นจาก
และนี่คือความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของเขา
พระพุทธทีปังกรรู้ได้ถึงคำอธิษฐานอันยิ่งใหญ่ของเขาจึงทายว่า นักบวชผู้นี้จะกลายเป็นพระพุทธเจ้าในโลกในอนาคตอันไกลโพ้นที่วัดไม่ได้ จากนั้นเทวดามนุษย์ อสูรและยักษ์ได้เคารพสุเมธโดยการเวียนประทักษิณด้วยความเคารพ สุเมธดาบสจึงนั่งสมาธิด้วยความมั่นใจและเชื่อในคำของพระพุทธเหล่าเทพทั้งหลายในหมื่นโลก จึงประกาศไปก้องว่า บุคคลนี้จะต้องกลายเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน สุเมธดาบสคิดถึงบารมี10 ทัศได้แก่ การทำทาน รักษาศีล การไม่ยินดีในกาม ความรู้แจ้ง ความอดทน ความเพียร ความจริงใจ ความมุ่งมั่น ความเมตตากรุณา และการวาง
เป็นหนทางสู่เป้าหมายของเขา
เมื่อสุเมธดาบสนึกได้ดังนั้น แผ่นดินสั่นสะเทือนและดอกไม้สวรรค์ร่วง เทพเจ้าและมนุษย์โปรยดอกไม้และอวยพร และกล่าวว่า
ขอให้ท่านบรรลุการตรัสรู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่ท่านแสวงหา ขอให้ท่านปลอดภัยจาก
ขอให้คุณบรรลุสติปัญญาสูงสุดอย่างรวดเร็ว